สวัสดีครับกำไรหยกฟาร์มจังหวัดสุรินทร์นะครับผม กำลังเร่งทำหลังคานะครับผมที่คัด นักกีฬานะครับผม ย้ายมาจากที่เดิมมันร้อนนะครับผมที่เดิมมันร้อนอยู่ในโกดังมันร้อนนะครับ มัน อบอ้าวนะครับผมอ้าวก็เลย มาสร้างไว้ข้างนอกมาสร้างอยู่ข้างนอกครับอยู่ตรง อยู่ตรงหน้าล็อกผสมนะครับผมอยู่หน้าอยู่ตรงหน้าล็อกผสมตรงนี้ก็นี้ก็เป็น ที่คัดนักกีฬานะครับผมที่คัดนักกีฬา พอดีไปได้ไม้ไผ่มานะครับผมได้ไม้ไผ่ของ พี่สาว เขาให้ไม้ไผ่มาหนึ่งกอนะครับผมก็เลย ได้ตัดมาสร้าง ค่อยๆทำนะครับทำเองคนเดียว <laughs> ก็เลย มีไม่มีคนช่วยจับไม่มีคนช่วยวัดนะครับผมก็เลย ทำแบบ รีบๆนะครับทำแบบรีบๆพอได้อยู่นะพอได้อยู่ได้เย็น จะใช้เป็นหญ้า เป็นเป็นหญ้านะครับหญ้าคามุงแทนมุงแทนกระเบื้องมุง มุงแทน สังกะสีนะเมทัลชีทมันร้อนนะครับผม ก็เลยจะเอาจะเอาหญ้าคาจะจะเอาหญ้าคาแทนนะครับ อากาศจะได้เย็นๆตัวนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยึดนะผมแค่ไปวางเพราะว่า เพราะว่าเมื่อเช้ามีน้องเข้ามา มีแขกเข้ามานะผมก็เลยเอาไปบังแดดไว้ ชั่วคราวก่อนนะครับผมพอได้พอได้คัดนะผมพอได้คัดนักกีฬาเมื่อเช้าพอดีน้องอุ้ม นักกีฬามาลองมาเช็คเมื่อเช้านะก็เลย ได้เอาไปบังนิดนึงเพื่อได้เป็นร่มให้นะครับ อากาศเย็นมากอากาศเย็นสบายมากนะครับผมตรงนี้ แต่ก่อนอยู่ข้างในร้อนมากครับร้อนอยู่ไม่ได้นะครับผม ก็เลยได้สร้างมาสร้างอยู่ข้างนอก ไม่หมดเงินสักบาท <laughs> เพราะว่าได้ ได้ไม้ฟรีได้ไม้ฟรี ได้ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ก็ต้นใหญ่ต้นใหญ่เบ้อเร่อนะไม้ไผ่ ตรงนี้ก็เย็นสบายนะครับเย็นสบาย ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จเพราะว่า มันต้องสานต้องสานตรงกลางอยู่นะครับผมตัวนี้ทำเป็นไม้ทำเป็นไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อากาศจะก็จะเย็น เย็นสบายสามารถ สามารถนอนพักกลางวันได้ <laughs> สามารถนอนพักกลางวันได้ สบายนะครับผมสบาย ตัวนี้ก็เป็นสนามนะครับผมเป็นสนามคัด พรมหนานะครับใช้พรมหนา พรมหนาสิบสองมิลนะครับผม พรมหนาสิบสองมิลเห็นเพื่อนๆถามว่าใช่อะไรทำไมนุ่มจัง พรมหนาสิบสองมิลนะครับผม พรมหนาสิบสองมิลแล้วก็ใช้ฟองน้ำ ใช้เสื่อเสื่ออะไรเนี่ยเขาเรียกเสื่อที่ ที่เป็นฟองน้ำข้างในนะ รองไว้รองด้านล่างแล้วก็เอาพรมทับนะ มันจะได้นุ่มเวลา เวลาใช้งานจะได้ไม่ไม่กระแทกนะไม่ พื้นจะได้นุ่มๆนะครับ ตัวนี้ก็เหลือเหลือเหลือมุง เหลือมุง หลังคาเหลือมุงหลังคาก็จะใช้หญ้านะใช้หญ้ามุงหลังคา จะได้เย็นๆนะครับผม ตัวนี้ก็ต้องสานต้องสานไม้ไผ่อีกนี่ให้มันถี่ขึ้นนะครับ สานให้มันถี่ขึ้น สานให้มันถี่ขึ้นจะได้ มุงเวลามุงจะได้สวยๆนะครับ เน้นง่ายๆเน้นง่ายๆนะครับเน้นง่ายๆอาศัยความ ร่มเย็นนะครับผม อาศัยประหยัดด้วยนะประหยัดงบทำเองคนเดียว <laughs> ไม้เป็นไม้ฟรีไม้ไม้พี่สาวก็ให้มา ไม้พี่สาวเขาพอดีเขาจะเอากอไผ่ออกก็เลยให้ไปตัดเอานะก็เลยได้ได้มาสร้าง ไม้ไผ่ก็ไม่ค่อยตรงครับไม้มันคดๆงอๆ ก็อาศัยว่ามัน ไม่ต้องเสียตังค์ก็เลย ได้มาสร้างได้มาสร้างข้างหลัง ทำประตูทางเข้าใหม่ ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำประตูนะเดี๋ยวว่าจะทำประตูอยู่ นี่ก็ทางเข้า ปลายนี้ต้องปลายนี้ไอ้ ก็เรียกนะกรมปศุสัตว์ใช่ไหม น่าจะใช่ <laughs> ที่ไปลงทะเบียนเขาให้ติด เขาให้ติดป้ายเขาบังคับมาให้ติดป้ายนะ เวลาเขามาตรวจฟาร์มเขาเขาจะ เขาให้เราติดป้ายด้วยนะติดป้าย กรมปศุสัตว์หรือเปล่า เพราะว่าต้องไปแจ้งลงทะเบียนนะครับจะได้ยา ได้ยาได้ยาได้วัคซีนฟรีนะครับผม แล้วก็เขาก็จะมาตรวจทุกหกเดือน เขาจะมาตรวจฟาร์มทุกหกเดือนนะครับผม หลังคาหลังคาใหม่ก็อยู่ตรง อยู่ตรงหน้าล็อกผสมนะครับหน้าล็อกผสม ทำไม่เยอะล็อกผสมผมทำไม่เยอะล็อกผสมผมมีอยู่สามสิบ สามสิบห้านะสามสิบห้าล็อก ทำเยอะกว่านี้ไม่ได้นะครับดูแลไม่ไหวทำแค่พอดูแลดูแลไหวนะครับ ทำเยอะกว่านี้ก็คือ ดูแลไม่ทันดูแลไม่ไหวนะครับ สองคนทำกันสองคน ให้อาหารเช้าให้อาหารเย็นก็ทำความสะอาด ถ้าเยอะกว่านี้ก็ไม่ไหวนะครับทำ ทำไม่ทันทำไม่ไหวนะครับทำไม่ไหวเอาแค่เรา เอาแค่เราทำไหวนะครับเอาแค่เราทำไหวคัด คัดแม่คัดแม่คัดพ่อให้มัน เด็ดๆนะครับคัดพอที่มันเด็ดๆ เอาตัวที่มันคู่มันเด็ดๆนะครับผม ได้สัก สามสิบแม่ก็พอแล้วนะครับพอแล้ว เพราะว่าปีหนึ่งปีหนึ่งแม่หนึ่งออกลูกประมาณสี่ห้าคอกนะครับ สี่ห้าคอกสบายๆคัดได้สามสิบแม่ก็สบายๆนะครับสบายๆลูกออกมาก็ต้อง <coughs> ลูกออกมาก็ต้องปล่อยฝูงเดินปล่อยฝูงเดี๋ยวออกทุ่งออกทุ่งนาไปนู่น <laughs> เดินออกออกออกมันจะออกมีทางออกไปทุ่งนาทางนู้นมันจะเป็นทุ่งนานะครับ ตอนนี้พอ สี่โมงเขาก็จะมารอกินข้าว เนี่ยเขาจะเริ่มกลับมากลับมารอกินข้าวอาหารเย็น ช่วง ช่วงแปดโมง ช่วงแปดโมงกับช่วง สี่โมงเขาจะมารอแบบนี้นะครับผมพอกินเสร็จเขาจะเดินไปเล่นทุ่งนา ตอนเช้าแปดโมงกินเสร็จเขาก็เดินออกไปทุ่งนา พอตอนเย็น บ่ายสี่โมงเขาก็จะกลับมามารอ มารอกินอาหารนะครับ ตาม ชีวิตประจำวันของ สัตว์เลี้ยงเรานะครับ <laughs> หนุ่มๆก็เริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้ว เดี๋ยวผมจะมีพวกตำหนิมีพวกตำหนิพวก รอยสองสามสองสี่นะเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาจัดโปรให้นะจัดโปรปีใหม่จัดโปรปีใหม่นะครับครับเดี๋ยว เดี๋ยว ราคา ราคาใกล้เสร็จแล้วนะครับราคาใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไป ก่อนปีใหม่เดี๋ยวผมจะหาพวกที่มันตำหนิพวกอกคดพวกอกคดพวกตำหนิ แล้วก็ไอ้พวก ไอ้พวกที่มัน รอยรอยเล็กนะรอยสองสองสามสองสามสองสี่นะ เดี๋ยวผมจะมาแบ่งเปิดแบ่ง พาราโปรโมชั่นช่วงก่อนปีใหม่ เอาพารา พี่เพื่อนที่ งบน้อยนะครับงบน้อยเดี๋ยวผมจัดโปรให้นะครับผม ก็คือก็คือจับเอาจากฝูงนี่แหละ <laughs> ยังไม่ยังไม่เห็นแวว ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็นการแสดง ก็คือจับ จับมาจากฝูงแบบนี้แล้วก็มามาถ่ายให้เลยนะครับมาถ่าย มาลงให้เลยเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังนะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยว จะ ถ่ายคลิปให้นะครับถ่ายคลิปให้ หรือว่าจะเป็นเกรดคัดผ่านเกรดคัดผ่านผมกำลังทำ ทำที่คัดอยู่นะครับผมกำลัง กำลังย้ายออกมาเพราะว่าข้างในคัดไม่ไหวน้ำร้อน ร้อนเกินน้ำร้อนเกินก็เลยย้ายมาข้างนอก ย้ายมาตรงนอกตรงนี้เดี๋ยวก็มุงพอพลางๆก่อนพอได้คัดก่อน เมื่อเช้าน้องเขาอุ้มอุ้มนักกีฬามาตัวหนึ่งก็เลย ขึ้นไป ขึ้นไป วางวางวางก็จะลมมาจะไปหรือเปล่า <laughs> ถ้าลมมาไปแน่นอน <laughs> เดี๋ยวก็ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะทยอยคัดพี่ว่าที่ จองตัวคัดผ่านไว้นะครับจองตัวคัดผ่านไว้เดี๋ยวผม ทยอยคัดตัวที่มันโตเต็มที่ ตัวที่มันเป็นหนุ่มเต็มที่แล้วนะครับผม เดี๋ยวทยอยคัด ทยอยคัดมา แบ่งปันเพื่อนๆนะครับผมที่จองเป็นคัดผ่านไว้ หรือว่าถ้าวัดดวงหรือว่าตำหนิก็เดี๋ยวจับมาจากฝูงนะครับผม เดี๋ยวจับมาจากฝูง เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย รอยเล็กสองสามเนี่ย แบบนี้ก็ สิบสองแดงรวมรวมเดินทางแบบเนี้ย รอยเล็ก เป็น หลานแสนกล เออพวกนี้รอยเล็ก มันก็จะมี มีเยอะอยู่เดี๋ยวผมเดินหา <laughs> พวกอกเบี้ยวก็มีเยอะนะครับอกเบี้ยวก็มีเยอะ เพราะว่าเวลามันนอนมันนอนมัน ไปนอนตรงที่ไม้แข็งๆไม้ ไม้ที่เป็นสันแข็งๆมันเอาอกไปนอนแล้วก็มันทำให้มันอกมันเบี้ยวนะครับ ทำให้อกมันคดมันงอ ไอ้นี้ ไอ้นี้รู้สึกว่าตาจะฟางข้างหนึ่งเนี่ย อันนี้รอยสวย ที่กำลังที่กำลังหากิน ไอ้หางยาวๆเนี่ย พี่เขามาจองไว้แล้วนะพี่พี่เขามาจองไว้แล้วตอนตอนมัน เมื่อเดือนที่แล้วเขามาจองไว้ มาจองตรงนี้เขาจองไว้ว่าเขาฝากฝากให้เรา ฝากยังไม่เอาไปนะก็คือให้มันเดินเล่นในฝูงแล้วไม่รู้ไปโดนอะไรนะไปโดนไปโดนอะไร ตาฝั่งขวาเป็นเป็นจุดดำๆนะผม ตาฝั่งขวาก็เป็นจุดดำๆเนี่ยตัวเนี้ย ก็เลย ก็เลยบอกพี่เขาว่าตามันเป็นตำหนิ ไม่ต้องเอาไปนะตาเป็นตำหนิพอพี่เขาพี่เขาจะเอาไป ไปเลี้ยงประกวดเลี้ยงประกวดมัน ไม่ได้ไปเพาะพวกนี้เอาไปทำสายได้เอาไปทำสายทำ ทำพ่อได้นะทำพ่อพันธุ์ได้เนี่ย เพราะว่าตาข้างขวาเขามีตำหนิ สายเลือดดีนะสายเลือดดี แบบสวยด้วย หุ่นยาวจับสวย แม่ก็เป็นลูกสาวแดงใหญ่พ่อก็เป็นหลานรถนิ่ง จับยาวจับสวยจับยาวจับสวยร้อยสองห้าสองหกร้อยร้อยสวยด้วยนะครับ ตา ตาก็เป็นฟาง ตาก็เป็นจุด ตาก็เป็นจุดตรงปิดเป็นจุดดำๆเหมือนโดนกระทบ เหมือนเขาหยอกกันในฝูงเวลาเขากินข้าวแล้วก็หยอกกันแล้ว อาจจะไปโดน ตาของขวาก็เป็นจุดจุดเล็กๆสีดำๆในใน ในดวงตาเขานะครับผมทำให้เขามองไม่ชัด เนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับผมเดี๋ยว ให้อาหาร เดี๋ยวให้อาหารสัตว์เลี้ยงก่อน <laughs> ต้องพูดหลบๆเอานะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะผิดกฎ ผิดกฎชุมชนนะครับผมทำให้ คลิปอาจจะมีปัญหาโดนเตือนได้นะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ